สวัสดีค่ะ เรามาทำน้ำพริกน้ำปูนะคะ น้ำพริกปูนะคะ ชื่อคงเรียกน้ำพริกปูนะคะ มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันนะคะ ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะคะ มาดูค่ะ ตำแจ่วพริกนะคะ ก็คั่วพริกนะคะ พริกหยวกแล้วก็พริกสดกระเทียมหอมนะคะ ค่อยๆคั่วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมัน ตอนนี้ผ่อนไฟลงแล้วนะคะ จากไฟแรงก็ให้เป็นอย่างนี้เลยค่ะ เกรียมๆหอมนะคะ จะได้หอมกระเทียมแล้วก็หอมนะคะ หอมแดง ก็เทใส่ในครกนะคะ หลังจากคั่วเสร็จนะคะ ก็เทใส่ในครก จะครกไหนก็ได้นะคะ ครกหินหรือครกธรรมดาก็ได้นะคะ เทใส่ในครกแล้วก็จะตำนะคะ ก็จะเริ่มตำนะคะ เดี๋ยวตำนะคะ เดี๋ยวจะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ โขลกละเอียด เรามาดูอีกที ก็ละเอียดประมาณนี้นะคะ เนี่ยตำมาก็ได้ละเอียดประมาณนี้แหละ ไม่ให้ละเอียดนะ ให้เป็นอย่างนี้แหละ เหลืออย่างนี้แหละ ให้พอได้เคี้ยวกรุบกรับ แล้วก็เรามาใส่น้ำปูกันนะคะ น้ำปูนะคะ น้ำปู ขวดประมาณนี้แหละค่ะ ใส่น้ำปูลงไปนะคะ ปูนะคะ น้ำปู ก็โขลกนะคะ เดี๋ยวโขลกก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำพริกน้ำปูนะคะ อร่อยมาก เป็นของคนเหนือนะคะ